สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่ผมไปเปิดไข่ Hard Pocket Score ใช่ไหมครับ แล้วมันได้ไอ้เจ้านี่มาครับ Lapine Box Costume Enchant Stone ซึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เอ็ม นะครับ แต่ผมตัดสินใจแล้วผมไม่ขายครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากดให้ดูครับ โดยการใช้งานของมันเนี่ย เมื่อเรา double click ขึ้นมาใช่ไหม มันจะให้เราใส่หินพวกนี้ครับ ได้มาจากการเอา costume แมลงโดที่เราไม่ได้ใช้อะครับ แล้วไปแลกกับเจ้าเสือ แล้วมันก็จะได้หินสุ่มแบบนี้ขึ้นมา ส่วนใครจะสุ่มได้ดีไม่ดีก็สุดแล้วแต่ แต่อย่างผมเนี่ยสุ่มได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไอ้สองอันเนี้ยไม่ค่อยแพงครับ ราคาหลักแสน แต่อันเนี้ย หนึ่ง เอ็ม แต่ผมมีสองก้อน ก็ไม่เป็นไร เอามาทำให้เพื่อนๆดูครับในคลิปนี้ โดยการที่เราใช้เนี่ยเราต้องใช้หินแบบนี้ไม่ซ้ำกันนะครับเช่นผมมี เอส พี Stone สองก้อน ผมจะใช้ เอส พี Stone สองก้อนเลยแบบนี้ เขาไม่ให้ใช้นะ ผมไปอ่านในเว็บของ จี จี ที มา ต้องใช้หิน สาม ก้อน สาม ชนิดนะครับผม โอเค โดยเราจะได้อะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ไอ้รูปข้างซ้ายอ่ะมันมีพวก Shrink Effect พวก Green Fall ด้วยนะ ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าว่ามันจะมีโอกาสได้หินพวกนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสุ่มกันดูเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับ เผื่อมันจะ work นะ ถ้าได้ Shrink Effect มานี่ที่เป็นหินตัวเล็กนะ โหยกรีดลั่นบ้านนะคุณ ไปใช้งานกันเลยครับ เมื่อ double click ขึ้นมาเสร็จ มันก็จะบอกเลยว่าในตัวเรามีหินอะไรบ้าง เราก็กดเลือกครับ ถ้าเรากด make เนี่ย ผมคาดว่ามันน่าจะขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค สาม สอง หนึ่ง อ่า อย่าพึ่ง ดูสิ เราจะรวยหรือเราไม่รวย กดครับ เอ็ม เอ ที เค Stone ผมมีแล้วนะ เออ แต่รู้สึกว่าผมมีเป็น ผมมีในส่วนของ Middle นะครับ แต่ถามว่าอันนี้แพงไหม ก็เดี๋ยวผมลองไปเช็คราคาให้ดู เดี๋ยวผมกลับมาบอก รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ผมไปเช็คราคามาให้แล้ว ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เอ็ม นะครับผม ถามว่าโอเคไหม ก็ไม่โอเคหรอก ถ้า ถ้าใครไม่มีหินนะ เพราะว่ากล่องอย่างเดียวอ่ะ มันขายได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็มันก็เหมือนเสี่ยงดวงอีกรอบของอีกรอบในการเปิดไข่นะ อย่างเปิดไข่เราก็เสี่ยงดวงลุ้นนู่นลุ้นนี่ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนมาเสี่ยงดูอีกว่า ถ้าเราเอาหิน สาม ชนิดที่ไม่ซ้ำกันมาแลกเนี่ย มันจะมีโอกาสได้พวกหินเทพๆ อย่างพวกชิง พวก Green Fall หรือ Electric อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปหรือเปล่านะครับผม ถามว่าอันนี้ได้คืนมาสัก สอง เอ็ม ก็ยังดี เพราะว่าผมมีส่วนของ Middle อยู่ Middle ก็ขายได้ สอง เอ็ม เหมือนกัน เดี๋ยวขายหินคืนกลับมาก็น่าจะได้ค่ากล่องคืนนะครับผมสำหรับ Lapine Box เมื่อกี้ที่เราเปิดไปเนาะ ก็มาลองทำให้ดูครับ เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีการเปิดขายอีกแล้วได้มาอีก ผมจะขายและผมคงไม่เอามาเปิดแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเปิดและผมก็อยากเปิดครับ ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่มาเปิดเจ้า Lapine Box ให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผม ส่วนถ้าใครดูมาถึงนะตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ